เป็นตำนานเด้อกล่าวไว้เนาะ กล่าวไว้ ท้าวผาแดงนางไอ แข่งบั้งไฟบูชาแทน คนทั่วแคว้นแดนดิน ลงทวินสาวไอคำ ก้าวไปตามภังคีน้อย ได้ยลโฉมคำลา แม้นตายปา อ้ายยังฮัก ฟ้ากับดินฮู้จัก ฮักได้ ได้แต่มอง อ้ายคำน้อง ฮู้บ่น้อ โอ้ย อ้ายคำนา 15 ค่ำวันออกพรรษา บั้งไฟนาคา คือบั้งไฟภังคี ลอยขึ้นจากโขงคงคา เพราะวาสนาบุญผลาบ่มี น้องไอคำเลยบ่มักภังคี ย้อนชาติภพนี้เฮาบ่ควรคู่กัน 15 ค่ำวันออกพรรษา บั้งไฟนาคาคือสักขีพยาน ท้าวภังคีฮักบ่มีจืดจาง ท้าวภังคีฮักบ่มีจืดจาง แม้ผ่านมาเนิ่นนาน ยังฮักนางไอคำ คือกับอ้าย โตอ้ายฮักหลายก็ยังว่าแม่นบ่มีชาติหน้าก็ฮักเจ้าผู้เดียว เจ้าอย่าเที่ยว อย่าเที่ยวเที่ยวท่องหาฮัก เรียกหลายสิมักได้แต่แมงบง อย่าถามเด้อนางว่าอ้ายนี้ฮักโดนปานใด จะถามทำไม เพราะหัวใจบ่มีบ้องแป้ว ฮักจริงจากใจให้เธอหมดแล้ว บ่เหลือหนวดแมวอีกแล้วที่จะแบ่งให้ใคร ถึงบ่โดนปานพุ้น ปานภังคีฮักแม่นางไอ มาเกิดใหม่เป็นนาคกะฮักเจ้าดังเดิม ได้แต่เริ่ม แต่เริ่มเติมบุญบูชา จุดบั้งไฟประจักษ์จากวังบาดาลใต้ ขึ้นจากวังบาดาลใต้